เออ คุณลืมเอาของฝาก FC
ลืมของ FC มาส่งนี่
นี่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 
ผม มี FC เขามาเยี่ยมก็เลยฝากไว้
ถ้าตัวนั้นต้องถ่ายเด้อ
ถ้าตัวนั้นผมไม่รู้ครับผมไม่รู้จะไปไว้ไหนไม่เกี่ยวกัน
ต้องถ่ายต้องถอนหรือเปล่า
ถ้าจะเอาก็ถ้ามัน
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
เฮ้ยมาจอยแล้วไงเนาะ
บ่จอยลงเลยเนาะค่ะว่า
นะ มันสูงให้กว่าเก่ายืดโต ถ้ามันยืดโต ประกาศได้เลย
สวัสดีครับผม วันนี้มาเมนต้นบักดาวเลยดีวะ
<laughs> มาย้ำไหนแจกแต่ตน
วันนี้นะครับน้องดาวอาการขาขวาเนี่ยหายแล้วไหมลุง
หายหมดแล้ว
หายทั้งสองขาแล้วนะครับ จะมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ถึงผูก ห่างกันกับแม่ ผมจะพาไปถามพี่ใหญ่เลินเหตุผลพี่ใหญ่เลิน ครับว่ามันเป็นมายังไง เยอะกินบังนัดซื้อ พี่ใหญ่เลินครับทำไมคุณผูก ช้างน้องดาวไว้ห่างวันนี้
มันไม่ได้ครับอยู่กับแม่แป้งเขาจะเป็นประมาณว่าเอาแต่ใจนะครับ
เข้าใจ
ครับผม เขาจะประมาณว่าเอาแต่ใจนู่นปีนข้อไปทำอะไรทั่ว แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งผมไม่ได้ไปไหนเลย
ตัวเขา
ขยะก็ไม่ได้ทำอะไรนู่นนี่ไม่ได้ทำ
เขาพอเขาอยู่กับแม่แล้ว เราจะห่างเหมือนกับว่าเราจะ ห่างเหมือนเดิมหรือว่าเอาเข้าแม่ใกล้ๆยังไงหรือว่ายังไง
คือจะหามแบบนี้แต่เวลาเขาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าผมก็จะหยุดมันทั้งครอบครัวเดียวกันไงเราก็ต้องปล่อยด้วยกันเหมือนเดิม
อยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่เราดูอาการแล้วตอนที่เขา หายแล้วมันยังไง
ซ่าลูกพี่บัวบานแบบไหนลูกน้องก็เหมือนนั้น
ซ่า ง่ายครับลูก
มันไม่ต่างกันเฮ้ยผมดูคลิปของคุณอยู่
กลัวงาหัก
ปักเลย
โอ้ยงากระเด็นเลย
คุณว่าอะไรเขากระโดดชนเสาชนอะไรวะ
ใช่
รู้ได้ครับใช่ครับเวลา FC มายิ่งจะได้ใจนุ่มเป็นข้อทนเนื้อเราคุมไม่ได้เลยเขาจะประมาณว่าเอาแต่ใจเป็นจะติดนิสัย
แรกๆเขาไอ้ขาแข็งๆเขาก็ไม่ปีนแต่พอหายเสร็จปุ๊บปีนเลย
ใช่ ใช่ โอ้แสบ
ทั้งปีนทั้งชน
เห็นไหมผมตั้งชื่อคลิปว่าแสบคูณสองโอ้
ตอนนั้นเมื่อวานเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอาการของคุมใช่ไหมคุมคนอ่ะ แบบ
ระแวงจะเอาของจริงอย่างเดียว
ระแวงคนเอาให้ได้ครับ
จะเอาให้ได้ ว่านี่ผมลืมไปคุณลืมอะไรสักอย่างไหม
ลืมพิมพ์ช้าง
จริงหรือเปล่าคุณได้ฝากยี่บ่เจ้า
ใช่ คุ เนาะเฮาบ่ได้เก็บเด้
ฝากไงล่ะฝากไว้
ไม่นี่คุณลืมเอาของ
บ่แม่นเด้อเฮาบ่ได้เก็บ
อ๋อลืมของ
เออคุณลืมเอาของฝาก FC
ลืมของ FC มาส่งนี่
อ๋อ
นี่
ผม
มี
นี่นี่นี่
มี FC เขามาเยี่ยมก็เลยฝากไว้
ถ้าตัวนั้นต้องถ่ายเด้อ
ถ้าตัวนั้นผมไม่รู้ครับผมไม่รู้จะไปไว้ไหนไม่เกี่ยวกัน
ต้องถ่ายต้องถอนหรือเปล่า
ถ้าจะเอาก็ถ้ามันมีจริงเดี๋ยวผมจะไปจำนองมั้ง มันจำนำจำนองได้ไหมใช่หรอ
อ๋อมาได้ดูดิแต่ก่อนธกสนะธกสสามารถให้เรากู้เงินมาซื้อช้างครับแต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้ว
แวดบอก
เงินจำนวนเยอะ
เงินมันเยอะแล้วช้างมันเป็น
มันแพง
สัตว์มีชีวิตครับมันก็เลย ยังไงเขาเลยไม่ให้แต่เรามาดูไอ้ดาวนี่ มันหายแล้วมันคือซาซาถือว่าปาก ดูเขากินได้นะครับ
โอ้ยเจ๊พอข้าป้อมน้องว่านเนาะเอ้า เราหยอกนะ
ดูแล้วนั่งเลงขึ้นนะครับอ้วน
ดูเบิ่งตาเพิ่นเหลียกใส่หว่าดูเบิ่งอ่ะ
อะไรทำไม
งานเป็นหักเลย
อย่าปีนเบิ่งมามันเป็นลันเหมือนเราง่านั่นจะฮักเรา
ดูความตนผมไม่ได้กลัวนะครับ แค่ผมไม่อยากเข้าใกล้นั่นเลย
เออผมไม่ได้กลัวนะครับแม่นแล้วมันมีหม่องกำบัง
มันใหญ่จัดการเลยจัดการเลย
เดี๋ยวจานเอ็มบ่
จัดการเลย ฮะ
จานเอ็มบ่ที่แรกว่าอุ้ยไอ้ดาวมันขึ้นจังดีก็เก่ามาสั่น
วันนี้ได้ครัวรีเขาเลย
ว้าย เดี๋ยวแม่ดูเนี่ย
ไรบอกเลย เราออกจากตรงมัน
ฮะ
ไงแค่ดี
นี่คนนี้ครับก็หยอกเล่นกับดาวนะครับให้ผ่อนคลายคลายเครียดให้ขาตึงหายตึงนะครับ เออ ลุยแล้วลุยแล้ว
มีศาสตร์ด้วยดาวพนักงานมาสองคนอยู่ด้วย
งงงง
เยอะ เยอะอะไรเยอะเยอะ
เป็นไรดอกนั่นแหละ
กระดางมัน
จุ้ยโยนได้แล้วเด้อโยนได้แล้วเด้อ
กระดางมาได้เลยเร็ว ครับ ทำนี่ ธรรมดาครับหายแล้วพ่อแม่ FC คงจะแบบอุ่นใจขึ้นเยอะใช่ไหม แม่วอน
ใช่ค่ะ
เขาติดตามอาการดูอาการดาวดีนะครับที่ว่าผลเลือดออกมาก็ไม่ได้เป็น
ไม่บวก
ไม่ได้เป็นเฮอร์ปี เป็นแค่อาการ ท้อง
ท้องเสีย
อืดท้องเสียธรรมดา เป็นไงครับตอนนั้น
ความรู้สึก
ความรู้สึกไงผมเข้าใจนะ
โอ้ยกลัวเสียเข้าไปร้องทั้งวัน ก็เขาเป็นไม่เหมือนใครเนาะ
ถามความเสือดูเขาจัดบุญอะไรนะบุญกฐินบอก
บุญกฐินเหรอครับ
เออไม่ไอพี่ลีถามว่าคุณตาจะจัดเหมือนปีกายไหม
จัดครับจัด
จัด
แต่ว่า ก็ อ่านซุ่มนี่ไหมเอาไอ้รถล่าครับของน้องดาวมีไหม
ของน้องดาวก็จะจัดเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ไม่มีรถลากไม่มี
ไม่ ไม่มีไม่
ไม่ใช่แบบรถใส
เอ
ทื่อๆ
อ มีค่ะมี
มีเหมือนกัน
ก็จะตั้งขบวนของเดอะแก๊งไปนะคะ ก็จะไปร่วมกันที่วัดป่าอาเจียง
ครับแล้วประชาสัมพันธ์ก็คือวันที่4เดือนหน้าใช่ไหม4 กันยา
ใช่ค่ะ
4 กันยาน้องดาวเขาก็จะมีกองกฐินของเขานะครับ
ค่ะเป็น
บัวบานก็ของบัวบานหรือว่าอาจจะมีหลายๆเชือกท่านใดที่อยากมาเที่ยว อยากมาทำบุญกับน้องดาวก็สามารถเชิญมาร่วมบุญได้นะครับ ก็จะไปกันหลายเชือกอยู่วันนั้นก็มีบัวบาน
เดอะแก๊งนั่นแหละ
มีช้างหลายๆเชือกที่ทำ YouTube นะครับเขาก็จะไป เอาช้างไปถ่ายวิดีโออะไรกันควรจะมีความสนุกน่าดู ท่านใดอยากมาเที่ยวอยากมาชมมาได้แล้วก็งานช้าง
เดือนพฤศจิกา
ใช่น้องดาวก็จะไป น้องดาวก็จะไปบัวบานก็จะไป และอีกหลายเชือกก็จะไปนะครับ จ่อยก็จะไป แต่ไม่รู้ว่าจ่อยจะพ่วงแม่ไปหรือเปล่า นะฮะ ทีนี้พอเขาหายดีแล้ว ผมว่าแม่เขาพ่อเขา คงจะ รู้สึกดีขึ้น
ใช่ค่ะผ่อนคลาย
รู้สึกโล่งใช่ไหมครับ
โล่งมาก
เห็นเขาวิ่งเห็นเขา
ล่าเริงเหมือนเดิม
ล่าเริงก็มีความสุขนะครับ ครับ
FC บอกว่าถ้าไปป่านะให้คล้องคอกับแม่แป้งไปเหมือนเดิมนะ ไปไหมคุณจะไปไหม
ไปก็ไป
ไปก็ไป <laughs> เดี๋ยวให้เขาหายดีกว่านี้ก่อนเนาะ
ได้ครับ
เราค่อยไปกัน
นี่เขาก็เริ่มกินได้นะดูเขาเริ่มกินนี่
ค่ะกิน
ไม่ผอมลงเลยนี่ ไม่ผอมลงเลยครับวันนี้ดูตัวเขาทีนี้วันนี้ก็จะไปส่งน้องพลอยประมาณ8 โมง CEO มาครับ9 โมงน่าจะเป็นพิธีส่งน้องพลอยกัน
อื
ท่าน FC ทุกคนก็รอชมได้ที่ช่องน้องพลอยหรือว่าช่องผมก็ได้นะครับ
ม
หรือว่าน้องดาวอาจจะไปถ่ายก็ได้นะถ้าก็เลยเข้าไปอะนะ
ไปไม่ได้ไม่กล้าไปเพราะว่าเพิ่งเอาแม่แป้งกับน้องดาวห่างกันมันแรกกลัวแม่แป้งโซ่ขาดน้องดาวนี่ไม่เท่าไหร่แต่แม่แป้ง
กลัว แต่แป้งเขา คิดถึงลูกหรือว่าไงเหมือนกับ
หวงกลัวคนอื่นทำร้ายลูก
ห่วงอ๋อแต่เราก็อยู่ใกล้กันนะครับไม่ได้ไปไหนหรอก
อยู่ใกล้กันค่ะ
แต่แค่ ไอ้ดาวมัน ฟึดฟัดมันเมื่อวานที่ดูอากาศมันนะคือเขาเป็นอิสระใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ดีแต่ว่าเขากระโดดชนเหล็กชนนั่นชนนี่
ใช่ค่ะกลัวกลัวเขาเป็นแผลที่ปากแล้วก็กลัวงาหัก
แล้วก็ปีนนะครับปีนนั่นปีนนี่กลัวเขาหล่นลงมาขาหกขาหักแขนขาคงขาเคล็ด
ใช่
แล้วเวลามีใครมาเนี่ยเขา แบบ กระโดดชนเสา หรือว่าเอามือจับนู่นนี่นั่นนะครับ
กระโดดทำใส่ใช่ใช่
สำหรับควานช้างนี่ไม่เป็นไรแต่ว่ากลัว
กระชากคนเลย
FC มาแล้วเขาดึงมือดึงอะไรอ่ะกลัวได้รับอันตรายแล้วซึ่งลูกช้างก็เหมือนเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแต่ว่าแรงเขาเยอะสามารถทำให้เกิดอันตรายได้เราก็ต้อง save ไว้นะครับ
คุณว่าหน้าน้องดาวเหี่ยวไหม
บ่อนี่ดู
โอ้
มัน อันนั้นเนี่ยนะมันอย่างนะ
กระมับ
ว่ามันไหนดีไหมตรงมันไหนมันไม่ได้เหี่ยวเลยนะ
ป่าละว่ามันเหี่ยวได้เบิ้งแน่มันสูบหนามันสูบลงเบิ้งเบิ้งว่าเบิ้งว่าแห้งว่าตาแม้ตาเหลือก
เฮ้ย ตา คือพ้องเนาะเนี่ยสมมติ
ๆ
ดูงานนะครับตั้งแต่ปล่อยไม่กี่วันนี่คืองาดำเลยก็คือ
ปลากระดำมืดกินแต่เล็ก
เอา ไปเรียกเล็กไหมลิ้นไหม
ดำมืด
ตอนนี้สับปะรดมาส่ง
คุณได้เอาไหมต้นสับปะรด
กับผมเอา3ไงลุงขอหนึ่ง
อ๋อก็เลยแบ่งกัน
ผมเหลือ2
อือฮึ
นี่ก็ขอให้น้องดาวมีสุขภาพที่แข็งแรงครับกินอยู่ให้อ้วนๆเหมือนเดิมครับ FC แฟนคลับเขาก็เป็นกำลังใจให้น้อง
ให้ซ่าเหมือนเดิมหรือว่าซ่าคูณสอง
เอาแค่สร้างเหมือนเดิมดีกว่า
<laughs>
ไม่ต้องคูณสองหรอกมุ่นพูด
มึนพด
ครับผม แม่ครับลูกบ้าน ลูกข้างๆบังเก้าอะแหละ
ครับ
สับปะรด
ดีขึ้นแล้ว
ดีคือแล้ว ลูกว่ามันจอยลงบ่
มันก็ธรรมดาแล้วโตจังไหน
น้อยหน่อยก็บลานะน้อยๆ ปวดคือเก่า
โตนี่เขา
เอ๊ะเอ๊ะ
ใจว่า
เบิ่งขนเพิ่นไหม
มันเป็นแบบนี้นะ
พอวูบลงหน่อยขนก็จะเริ่มเยอะ
มันไม่ค่อยได้ทูตำแหน่งวะ
แมนเพราะว่าตั้งแต่เป็นก็คือถูแต่แม่
อย่างนั้นยังเร่งหลาย
เออ
ฉลาดเลย
<laughs>
เอาข้อไว้เลย ดูมาลอดจัดการเลย แค่ลำดาวนะ
ไปเอาหญ้าตะแกรงให้มันกินเลย
อืม
เกี่ยวหญ้าน่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาสับปะรดมาลงนะครับ
อาหารฝรั่งมันก็ไปก่อน อาหารธรรมชาติ
อันนี้ถือว่ายังกินยาอยู่ปะ
กินแต่วิตามินซี
ไอ ยาทานยังก็ว่าได้กินแล้วปะมันหายแล้ว
บ่ได้กินแล้วหายแล้ว
คือออกมากอะเป็นก่อนธรรมดา
แมน
กินอาหารธรรมดาแล้ว
แมน
หายอะไรกันสัน
ยาทานป้าก็บ่ให้กินแล้วป้าให้กินแต่วิตามินซีบัดนี้
หมอเขามาเบิ่งอาการก็ว่ามันสิหายแล้วปะ
หมอก็บอกว่ามันบ่มีอีหยังไงเลือดมันก็บ่อันนี้ก็บ่ต้องกินยาต้านแล้วเป็นแค่ท้องเสียธรรมดา
เป็นแค่ท้องอืดธรรมดา แล้วป้าคิดว่าสาเหตุมันมาจากอย่างคิดว่า
โอ้ยมันก็จะยืดตัวของเขาแหละ เป็นเพราะในช่วงยืดตัวของเขา
ได้ครับได้
อืม
ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องหมูดาวอย่าลืมสติ๊กเกอร์ดาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบ้านน้องดาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ